พระธรรมสดุดีบทที่10ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทำไมพระองค์จึงทรงอยู่ไกลแสนไกล ทำไมพระองค์ จึงทรงซ่อนพระองค์ในยามเดือดร้อน ด้วยความหยิ่งผยองคนชั่วไล่ล่าคนอ่อนแอ ผู้ซึ่งติดกับในอุบายที่เขาคิดขึ้น พวกเขาโอ้อวดตัณหาในใจของตน พวกเขาอวยพรคนโลภและลบหลู่องค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยความจองหองอวดดี คนชั่วไม่แสวงหาพระเจ้า ไม่เคยมีพระเจ้าในความคิดของพวกเขาเลย ทางของพวกเขาเจริญรุ่งเรืองเสมอ พวกเขาปฏิเสธบทบัญญัติของพระองค์ พวกเขาเย้ยหยันศัตรูทั้งปวงของพวกเขา พวกเขาบอกตัวเองว่าไม่มีสิ่งใดทำให้เราสั่นคลอนได้ พวกเขาสาบานว่าไม่มีใครทำอันตรายเราได้ ริมฝีปากของพวกเขาเต็มไปด้วยคำโกหกและคำข่มขู่ ความเดือดร้อนและความชั่วอยู่ใต้ลิ้นของพวกเขา พวกเขาหมอบคอยอยู่ใกล้หมู่บ้าน ออกจากที่ซ่อนมาฆ่าคนบริสุทธิ์ ตาของพวกเขาซุ่มมองเหยื่อ พวกเขาหมอบคอยอยู่เหมือนสิงโตที่ซุ่มซ่อน พวกเขาหมอบรอจับคนไม่มีทางสู้ พวกเขาจับคนไม่มีทางสู้ และลากไปในตาข่าย คนบริสุทธิ์ถูกบดขยี้และล้มลง พวกเขาล้มเหยื่อด้วยกำลังที่เหนือกว่า คนชั่วบอกตัวเองว่าพระเจ้าไม่มีวันสังเกตเห็น พระองค์ทรงปิดพระพักตร์และทรงมองไม่เห็นเลย ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงลุกขึ้น ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงชูพระหัตถ์ของพระองค์ ขออย่าทรงลืมคนไม่มีทางสู้ ทำไมคนชั่วจึงลบหลู่พระเจ้า ทำไมพวกเขาจึงกล่าวกับตนเองว่า พระองค์จะไม่ทรงเอาเรื่องเรา แต่พระเจ้าทรงเห็นความเดือดร้อนของผู้ที่ทุกข์ลำเค็ญ พระองค์ทรงระลึกถึงความทุกโศกของพวกเขา และทรงรับมันไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อมอบชีวิตของพวกเขาไว้กับพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยของผู้กำพร้าพ่อ ขอทรงหักแขนของคนชั่วและคนเลว เรียกร้องให้เขารับผิดชอบความชั่วของตน ซึ่งยังไม่มีใครพบ องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเป็นจอมกษัตริย์สืบไปนิรันดร์ บรรดาประชาชาติจะพินาศไปจากแผ่นดินของพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงฟังความปรารถนาของผู้ที่ทุกข์ลำเค็ญ พระองค์ทรงให้กำลังใจผู้เขา และทรงฟังเสียงร่ำร้องของผู้เขา ทรงปกป้องลูกกำพร้าพ่อ และผู้ที่ถูกกดขี่ข่มเหง เพื่อว่า มนุษย์ซึ่งเป็นของโลกนี้ จะไม่ทำให้หวาดกลัวอีกต่อไป พระธรรมสดุดี บทที่ 11 ข้าพเจ้าลี้ภัยอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเหตุใดท่านจึงกล่าวกับข้าพเจ้าว่า จงหนีไปที่ภูเขาของท่านดั่งนก เพราะคนชั่วได้โกงคันธนู พวกเขาได้เอาลูกศรผ้าสายไว้เพื่อยิงจากเงามืด ยิงไปที่ผู้มีใจเที่ยงตรง เมื่อรากฐานถูกทำลายลงแล้ว คนชอบธรรม จะทำอะไรได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตในพระวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าประทับบนบัลลังก์แห่งฟ้าสวรรค์ พระองค์ทรงสังเกตทุกคนบนโลก พระเนตรของพระองค์ทรงตรวจสอบพวกเขา องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงตรวจสอบคนชอบธรรม แต่คนชั่วและบรรดาผู้ที่ชอบความโหดร้ายทารุณนั้น พระองค์ทรงเกลียดเข้ากระดูกดำ พระองค์จะทรงเทถ่านเพลิง และไฟกำมะถันลงเหนือคนชั่วดังห่าฝน และเผาผลาญเขาด้วยลมอันร้อนแรง พระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงชอบธรรม พระองค์ทรงรักความยุติธรรม คนชอบธรรมจะเห็นพระพักตร์พระองค์ พระธรรมสดุดีบทที่ 12 ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดทรงช่วยด้วย เพราะไม่มีใครที่ซื่อสัตย์อีกแล้ว คนที่จงรักภักดีสูญไปจากหมู่มนุษย์แล้ว ทุกคนโกหกเพื่อนบ้านของเขา พวกเขาประจบสอพลอด้วยริมฝีปากของพวกเขา แต่กักเก็บความหลอกลวงอยู่ในใจของพวกเขา ขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงทำให้ทุกริมฝีปากที่ประจบสอพลอเงียบไป และทุกลิ้นที่อวดดี ซึ่งกล่าวว่า เราจะเอาชนะด้วยลิ้นของเรา ริมฝีปากของเราเองจะปกป้องเรา ใครจะมาเป็นนายของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะลุกขึ้น เพราะเห็นแก่คนยากจนที่ถูกรีดไถ และเห็นแก่คนยากไร้ที่โอดครวญเราจะปกป้องพวกเขา จากคนที่ประทุษร้าย และพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นไม่มีข้อบกพร่อง ดังเงินที่ถลุงให้บริสุทธิ์ในเบ้าหลอม ดังทองที่หลอม7 ครั้ง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะทรงคุ้มครองคนยากไร้ให้ปลอดภัย และปกป้องข้าพระองค์ทั้งหลายจากคนชั่วตลอดไป คนชั่วเพ่นพ่านอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง เมื่อความชั่วช้าเลวทรามเป็นที่ยกย่องในหมู่มนุษย์
พระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่ 19 ขณะอปอลโลอยู่ที่เมืองโครินธ์ เปาโลเดินทางไปตามถนนที่ผ่านดินแดนด้านในและมาที่เมืองเอเฟซัส เขาพบสาวกบางคนที่นั่นและถามว่าเมื่อท่านเชื่อท่านได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือไม่ พวกเขาตอบว่าไม่ เราไม่เคยแม้แต่ได้ยินว่ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นเปาโลจึงถามว่า ถ้าเช่นนั้นท่านได้รับบัพติศมาอะไร พวกเขาตอบว่าบัพติศมาของยอห์น เปาโลจึงกล่าวว่า บัพติศมาของยอห์นคือบัพติศมาที่แสดงการกลับใจใหม่ ยอห์นได้บอกประชาชนให้เชื่อในพระองค์ผู้ซึ่งมาภายหลังท่านคือให้เชื่อในพระเยซู เมื่อได้ฟังเช่นนี้พวกเขาก็รับบัพติศมาเข้าในพระนามขององค์พระเยซูเจ้า เมื่อเปาโลวางมือบนพวกเขาพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จมายังคนเหล่านี้ พวกเขาก็พูดภาษาแปลกๆและพยากรณ์ คนทั้งหมดนี้เป็นผู้ชายมีประมาณ12คน เปาโลเข้าไปในธรรมศาลาและกล่าวด้วยใจกล้าเป็นเวลา3 เดือน ชี้แจงเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าด้วยเหตุผลอย่างน่าเชื่อถือ แต่บางคนใจดื้อด้านไม่ยอมเชื่อและพูดให้ร้ายทางนั้นต่อหน้าสาธารณชน ดังนั้นเปาโลจึงพาพวกสาวกแยกไปและพวกเขาไปอภิปรายกันที่ห้องประชุมของทิรันนัสทุกวัน เขาทำเช่นนี้อยู่2 ปีจนชาวยิวและชาวกรีกทั้งปวงในแคว้นเอเชียได้ยินพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าทรงกระทำการอัศจรรย์ที่พิเศษกว่าปกติผ่านทางเปาโล กระทั่งเมื่อนำผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อนที่แตะถูกตัวเขาไปวางบนตัวคนเจ็บป่วย คนเหล่านั้นก็จะหายโรคและวิญญาณชั่วก็ออกไปจากเขา ชาวยิวบางคนไปตามที่ต่างๆแล้วขับไล่วิญญาณชั่วโดยพยายามออกพระนามขององค์พระเยซูเจ้าเหนือคนที่ถูกผีสิง พวกเขาจะสั่งว่าในพระนามพระเยซูซึ่งเปาโลประกาศ เราสั่งเจ้าให้ออกมา บุตรชาย7 คนของเสวาหัวหน้าปุโรหิตชาวยิวก็ทำเช่นนี้ วันหนึ่งวิญญาณชั่วตอบพวกเขาว่า พระเยซูน่ะข้ารู้จักและข้าก็เคยได้ยินเรื่องเปาโลแต่พวกเจ้าเป็นใครกัน แล้วคนที่มีวิญญาณชั่วสิงก็กระโจนเข้าใส่และเอาชนะพวกเขาทั้งหมด คนนั้นทุบตีพวกเขาจนต้องเผ่นหนีจากบ้านทั้งที่เปลือยกายและเลือดไหล เมื่อเรื่องนี้ไปถึงหูชาวยิวและชาวกรีกในเมืองเอเฟซัส พวกเขาทั้งปวงพากันเกรงกลัวจับใจและพระนามขององค์พระเยซูเจ้าก็เป็นที่ยกย่องอย่างสูง บัดนี้หลายคนที่เชื่อมาสารภาพการกระทำที่ชั่วร้ายอย่างเปิดเผย คนที่ใช้เวทมนต์คาถานำม้วนตำราของตนมาเผาทิ้งต่อหน้าสาธารณชน ตำราเหล่านั้นรวมแล้วคิดเป็นเงินถึง50,000 แดรกมา โดยเหตุนี้พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงแพร่ออกไปอย่างกว้างไกลและเกิดผลมากยิ่งขึ้น ภายหลังเหตุการณ์เหล่านี้ เปาโลตกลงใจว่าจะไปกรุงเยรูซาเล็มโดยผ่านทางแคว้นมาซิโดเนียและอาคายา เขากล่าวว่าหลังจากได้ไปที่นั่นแล้ว เราต้องไปเยี่ยมกรุงโรมด้วย เปาโลส่งผู้ช่วยของเขาสองคน คือทิโมธีกับเอรัสทัส ไปแคว้นมาซิโดเนีย ขณะที่เขาอยู่ในแคว้นเอเชียต่ออีกหน่อยหนึ่ง